สวัสดีครับผม jack ครับนั่นเองครับ intro มา วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ jack ครับวันนี้ผมจะพามา ไปปั่นจักรยานเล่นกัน ไปปั่นจักรยานเล่นข้างล่างดูสิ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสิบหก หรือสี่ทุ่มสิบหกปะ ผมก็จะพาไปว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
นี่ผมจะพาคุณเบสนะเบสชื่อช่องอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่มีช่อง
อ๋อโดดเลยเฮ้ยมีผู้หญิงครับ ถ่ายนะ อะไรฮะ ตอนนี้ก็ยังมีกะหรี่อยู่ข้างทางนะ
เ
แต่ผมไม่ซื้อฮะมันเหม็นเกิน ครับตอนนี้ไฟดับฮะ สวัสดีครับ เอ้ย
หมายจะมาอยู่ จอดจอดจอดเด็กไม่อยู่โอ้ย โอ้
ผมก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่
กลับมา
มาดูนะบ้านของผมรถมาครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอปรับเป็นกล้องหลังก่อนนะครับปรับเป็นกล้องหลังเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ ไปไหนดีผมปั่นมาตั้งแต่โน่นนะมาดู ไหม นั่นแหละ แล้วผมก็มาจอดตรงนี้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงหน่อยนะรถมันดัง เอาอีกซอยหนึ่งไหม ไป
ไปไหนอ่ะ
เรียกซอยสนุก
โอ้มันไกลไป
แล้วครับเอ้ยแล้วก็หมอกนะหมอก
โอ้ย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 
แล้วมาแล้วมา
จับมาปะ
ผมก็หนีหมามา
เมื่อกี้นี้มา
โอ้ย ตากล้องวิ่งไปก่อนเลยนะนี่
ไปเลยไป เฮ้ยเฮ้ย เออ
วิ่ง หายแล้ว มีคนมอง
มีคนมอง เดี๋ยวนะ มีคนมอง
เบสขับไหม เป็นไงขับบ้างมาตอนนี้ผมก็จะให้เบสขับนะผมจะขายไม่ค่อยดีหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับ ไปครับ มาเขามาครับทุกคน เขามาครับทุกคน เขา <laughs> เบสมันตามมามันวิ่งมาแล้วเบสแล้วรีบปั่นรีบปั่น มันเรียก เบนมันวิ่งมาเบนมันวิ่งมา
ไปแล้ว
ใช่ไหมเบนดูดิใกล้ๆมองหลัง ไปไหน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยชิบหาย คนบ้ามันเหมือนไล่เราเลย เขามาแล้วเขามาแล้วเฮ้ยเลยนี่
มาแล้ว
นะครับ มันไม่เห็นอะ นั่งไงนั่งไงมันออกมาแล้วเบสเบสบอกเบสเบสบอกมา
แล้ว
ไอเด็กใกล้ใกล้ แอบถ่ายลง
เดี๋ยวเป็นคนบ้ากันครับ
EP นี้ EP ดูคนบ้า ผมจะทำให้ดีที่สุดรถมารถมารถมา
ซูมไปใกล้ๆนะครับ นี่ครับผม
คนบ้า นี่ก็เลย
<laughs> แล้ว
คลิปนี้ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด
ไม่เจอคนเลยครับ
กล้องมันไม่เห็นนะอุ้ยไปไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหมแล้ว
ไป มันมอง ผมก็ต้องกลับตัวเลย จากคลิปนี้ที่ดูคนบ้ากันนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ Jack ครับด้วยนะครับผมครับไป